สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอ่านในเดือนมิถุนายนนะคะ เรื่องงานนะ เห็นว่าจะมีโปรเจกต์นะคะ หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญานะคะ กับ partner กับหุ้นส่วนนะ ถ้าใครรองานใหม่นะคะ โอกาสที่เราจะได้มาเนี่ยก็มาถึงแล้วนะ ส่วนปัญหาต่างๆค่ะ ที่มันยากเกินกว่าจะแก้อะไรอย่างเงี้ย คือเราจำเป็นที่จะต้องปล่อย แล้วก็พยายาม ที่จะประนีประนอมกับเพื่อนร่วมงานให้ได้มากที่สุดนะคะ เห็นว่าค่อนข้างที่จะมี performance ในการทำงานหนักมากๆ มี passion มีแรงบันดาลใจ มีความกระตือรือร้น มีความเป็นผู้นำนะคะ แต่มันก็จะมีในลักษณะของการที่เราเจอคนที่สื่อสารไม่ตรงกับใจเรา ทายไม่ตรงกัน มีความอคติ มีอะไรอย่างเงี้ย คือขอให้ใช้ความมืออาชีพนะคะ แล้วก็เลือกที่จะไม่สนใจ จะดีกว่านะคะ มีโอกาสที่จะได้จับโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ด้วย ถ้าคุณรอใน อี พี นี้เนาะ ขอให้มั่นใจนะคะ ในเรื่องของการทำงานตัวเองต่อไป ส่วนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มันดูไม่หวือหวาเนาะ มันไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เน้นการประนีประนอมนะ จัดโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ เอ่อ เดิน เดินทางไปทำงานด้วยนะ ก็เป็นเรื่องของการที่เราจำเป็นจะต้องพยุงนะคะ ในเรื่องของธุรกิจตัวเองไปก่อนนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนอกจากว่า เออ คือการสื่อสารจะคลาดเคลื่อนได้นะคะ ทำนองนี้ ทีนี้การเงินนะคะ การเงินเห็นว่า เอ่อ เดือนมิถุนายนนะคะ ค่อนข้างที่จะเก็บมากกว่าใช้ เออ นะคะ คิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลว่า เออ เราควรซื้ออันนี้ไหม เราควรใช้อันนี้ไหม เราควรจะเก็บมากน้อยแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างมีสติในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย เพราะว่ามีความรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังนะ การเงินไม่ได้หวือหวาอะไรค่ะ แล้วก็เป็นไปในแบบที่เราวางแผนไว้เป๊ะๆเลย เพราะว่าไม่ค่อยอยากใช้เงินนะคะ การเงินก็มั่นคงดี ไม่ได้มีความติดขัดอะไร เว้นเสียแต่ว่าโอเค คือเราไม่ค่อยกล้าจะใช้นะ แล้วก็ใช้ทีก็ค่อนข้างคิดเยอะนะคะ รอบคอบ ก็พูดง่ายๆแหละ มีสติในการใช้เงินนะคะ ในเดือนนี้ อ่ะ ไปต่อกันใน part ของความรักค่ะ มาต่อกันใน part คนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยเห็นว่าเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นอยู่กับ เอ่อ ศิลปินดารานะคะ คนที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปข้าง เอ่อ พระเอกซีรีส์เกาหลีนะคะ ไปแอบรักแอบชอบนะคะ คนที่ เราชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นรักข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าจะเป็นแบบนั้น ตัวคุณมีเสน่ห์นะ ถ้าเทียบกับการที่ดูพลังงานทั้งหมดอะค่ะ คือเราก็เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆด้วย แต่ว่าคุณจะเลือกเขาไหมล่ะ นะนะคะ คือคุณจะเลือกเขาไหม มันค่อนข้างมีความแตกต่างกันเนาะนะคะ แต่ว่ามันลงตัว คือมันมีโอกาสที่จะได้เลือกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ใน อี พี นี้อะค่ะ ได้เจอกันจากการเดินทางนะคะ จากงานนะคะ จากการประชุมสัมมนานะคะ การเรียนคอร์สต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าชีวิตเราโดยรวมก็คือ happy ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านคือคุณยัง move on จากคนเก่าไม่ได้ คือยังล็อกมงอยู่ที่เอ่อแชมป์คนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ อ่านได้หลายกรณี แต่ว่าเดือนนี้มันก็จะมี point ของการที่เราได้เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆนั่นแหละ แต่คุณจะเลือกเขาหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นเส้นทางของการต้องเลือกนะคะ คุณจะ move on จากคนเก่าไหม คุณจะเลือกคนใหม่ไหม แล้วคนที่มันมีความแตกต่างกันมากๆเนี่ย คือคุณโอเคหรือเปล่า บางท่านคือมันมีความแตกต่างในเรื่องของอายุนะคะ ชนชั้นนะคะ เช่น เราอาจจะเป็นคนรวยมากๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนธรรมดา เราเป็นเซเลบ เราเป็นเน็ตไอดอล เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เขาเป็นคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิง ก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังเป็นเรื่องของความรักที่ยังไม่ได้ลงตัวขนาดนั้น กินกรุบกรุบกิบกิบได้นะคะ แต่เรามาระวังรักซ้อนแล้วก็การโดนหลอกให้รักนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาเป็นพลังงานที่จะต้องเตือนเหมือนกันนะ ทีนี้คำแนะนำนะคะ จากไพ่เราเขาเขาบอกเออ ให้คุณแบบพยายามมีความมั่นใจในความเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะ แสดงนะคะ จุดยืน เอ่อ ความสุขนะคะ การมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ย ออกมานะ เช่นการรักตัวเองนะคะ มั่นใจว่าเราจะต้องเจอสิ่งดีๆแน่นอนอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้ตัวเราเนี่ยแฮปปี้กับการเป็นคนโสดนะ ใน อี พี นี้นะคะ อ่ะ ไปต่อกันใน part ของคนคุยค่ะ part คนคุยนะคะ เห็นว่าค่อนข้างชัดว่าใครหนึ่งคนในที่เนี้ย คือไม่ได้มีเราแค่คนเดียวชัดแบบชัดตะโกนอะจากดาวอังคารนะคะ ก็มีการ weigh option หรือ weigh อยู่ว่าเราควรจะ settle กับใคร หรือจะทีทั้งหมดเลย หรือจะไม่เอาใครเลย เลือกตัวเอง ซึ่งพลังงานตรงเนี้ยบอกไม่ได้ว่าเป็นใคร แต่เห็นว่าการรักตัวเองหรือการ obsess ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะ hardcore กับอีกฝ่ายมาก เพราะมันเต็มไปด้วยพลังงาน toxic นะคะ เอ่อมีการเอาเปรียบนะคะในความสัมพันธ์มีการโกหกมีการหลอกลวงมีการลูบคลุมมีการ เอ่อใช้นะคะ ใช้อีกฝ่ายอะนะ เป็นของเล่นนะคะเล่นกับใจนะ เอ่อมีการทะเลาะนะคะลงไม้ลงมือนะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ part การแย่งกันนะคะก็คือมีการแย่งคนใดคนหนึ่งใน connection นี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ว่า จะเป็นลักษณะของการที่คือเททุกคนแล้วก็ไปเอาคนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่า เห็นว่าจะล้ำเส้นไม่ได้เพราะว่าคนหนึ่งคนในที่นี้ค่อนข้างที่จะให้ space ได้เท่านี้เช่น คือเราคุยกันแล้วเราตกลงกันแล้วว่าเราจะให้เท่านี้ก็คือให้เท่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะว่าเบื่อนะคะไม่ชอบพูดซ้ำๆ <laughs> เออนะคะไม่ชอบพูดอะไรซ้ำๆอะไรเงี้ยนะคะก็จะกลายเป็น connection ที่จบแหละไม่จบแหละจบก็จบไม่ได้ตัดก็ตัดไม่ได้นะคะแต่ก็รู้นะรู้ว่าแบบเออแบบเราโดนเอาเปรียบอะไรเงี้ยซึ่งก็ไป detect กันเองว่า ใครทำใครนะคะ ทีนี้เออ แนวโน้มเนี่ยเห็นว่าใครหนึ่งคนในที่เนี้ยค่ะพอตาหูตาสว่างอะทุกคนแล้วมันไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้แม่งไปเลยอะ เออจากที่ดื้อดันทุลังอะมันมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าไปเลยอะ อ๋อ ไปเลยไปแบบ เร็วมากนะคะเออ สิบเอ็ด จี นะคะ <laughs> ยังไวกูไปละ <laughs> เพราะว่ามัน <laughs> มันมี มันมีเอ่อ การเลิกลากระทันหันการเทกันอย่างกระทันหันอะไรค่ะก็คือจบไปเลยนะ Future นะคะเป็นไพ่เราก็ขึ้นมานะคะ ก็ในเมื่อมันชัดเจนขนาดนี้ก็ไม่เห็นต้องแคร์นะคะเราก็เป็นคนที่ strong มากนะคะไปแล้วไปรับไม่กลับมาละจ้านะคะเชิงเชิงนี้ ทีนี้คำแนะนำนะคะเขาบอกว่าคุณเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีนะคะ ออกไปซะนะเอ่อสติมาปัญญาเกิดแล้วก็เป็นทรงแนวๆว่า คืออะไรที่ไม่ดีก็อย่าเก็บไว้ในชีวิต อ่านะคะอันนั้นคือคำแนะนำจากไพ่ Oracle ชัดๆค่ะไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะแต่ถ้างงๆนะคะย้อนกลับไปอ่านย้อนกลับไปฟังใหม่เพราะว่า พลังงานมันสลับกันได้ทุกคนนะคะค่อนข้างชัดว่าสลับกัน ได้เสมอเพราะว่ามันเป็นแรนดอมเนาะนะคะ อันทีนี้เดี๋ยวเราไปดู part ของ คนมีคู่ค่ะ มาค่ะต่อกันใน part ของคนมีคู่ คือมันอ่านได้หลายกรณีเนาะนะคะ ถ้าใครนะเป็นความสัมพันธ์ที่ ดีนะคะ ก็ skip ข้ามหันไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ไม่ดี ฟังก่อนก็ได้นะ ไพ่คุณขึ้นมาค่ะ เป็น ใบแรกเลยแสดงว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะ powerful หมายถึงมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้ถูกไหมคะ ทีเนี้ยอ่ามันมีการให้ความหวังนะคะ ว่าเราจะไปกันต่อได้ แล้วก็พยายามปรับปรับ แล้วก็มีคนหนึ่งคนในที่นี้เชื่อ แต่มันเหมือนมันชะลอให้เลิกกันช้าลงช้าลงเฉยๆอะค่ะ อุปสรรคปัญหามันเยอะ ความเชื่อของใครคนใดคนหนึ่งที่เชื่อแล้วก็เชื่อเลยไม่เปลี่ยนไปไหนนะคะ คือความสัมพันธ์มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อย มันอดทน มันพยายามกันมาเยอะมากๆนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะพยายาม แคร์นะ แต่ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังนะคะ ก็มีการเลือกคนใหม่เกิดขึ้นอย่างไวว่องนะคะ เป็นไพ่หกเหรียญกับหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะคะ มีการโดนเทกันเกิดขึ้นนะคะ มีการเลิกลาเกิดขึ้น อ่าสมมุติว่า ไม่ได้เลิกกันในเดือนนี้ มันไม่ใช่เลยน้องๆ พี่ยังรักกันดี ไพ่ขึ้นมาว่าเราอยู่กันเพราะ การพึ่งพาอาศัยกัน ในเรื่องของการงานและธุรกิจ ใครหนึ่งคนในที่เนี้ย support การเงินอีกฝ่ายเยอะมากนะคะ พูดไม่ได้ ขออภัย เถียงไม่ได้ที่ จะบอกว่าอยู่กับคนนี้ชีวิตไม่เจริญ เออ เถียงไม่ได้ เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเขาค่อนข้างที่จะอุปถัมภ์เรา เออ ถูกไหมคะ ทำให้เรากลายเป็นคนมีชื่อเสียง หรือว่ามีเงินนะคะ หรือมีแสงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่มันชัดๆเลยว่า เออ ในเรื่องของ passion ต่างๆนะคะ มันดูนิ่งๆ อืม มันดูนิ่งๆ เพราะว่าไพ่แปดถ้วยส่วนมากก็ถ้าไม่ไกลไม่ห่างกันก็จะเป็นในเรื่องของการที่ มันอยู่กันนานๆแล้วมันก็เริ่มหมด passion นะคะทุกคน อืม นะ ก็เลย อยู่ต่อนะคะ หนึ่ง หน้าตาทางสังคมเนาะ สองนะคะ ผลพลอยได้จากการที่ยังมีคนนี้อยู่ในชีวิต นะคะ สาม มันเป็นเรื่องของเงินนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการผูกติดกันในเรื่องของภาระหนี้สินด้วยนะคะ ในบางเคสเนาะ เอ่อ ทีเนี้ยแนวโน้มในอนาคตเนี่ย เห็นว่าใครหนึ่งคนในที่เนี้ยก็คือชัดแต่ชัดๆว่า เออ เขาไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ คือเรารู้ได้เลยว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไป อืม มองกันแบบไม่หลอกตัวเองอ่ะ ก็คือชัดว่า คือเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ผลของการพูด การคิด การเย็นชา การหมางเมิน การ เอ่อ นิ่งๆเฉยๆอะไรเงี้ยนะคะ มันทำให้ใครหนึ่งคนในที่นี้เศร้ามาก เพราะว่า เขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่เหมือนเดิม เขาไม่ใช่คนที่เรารักนะคะ แล้วก็ชัดมากๆอีกทีว่า คนใหม่นะคะ ที่เล็งเอาไว้นะหรือที่ไปเลือกเนี่ยมันมันไม่ดีเท่ากับคนนี้นะคะเออ ประมาณนั้น ก็เลยเหมือนมันอยู่กันด้วยเหตุและผล แล้วก็การใช้สมองล้วนๆเลยทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นจะถามหาความโรแมนติกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเออนี่พักไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เวนั้น ทีนี้คำแนะนำจากไพ่โลกเขาบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทุกคนนะคะ ในแบบที่มันไม่คาดคิด เปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก มีการเลิกลาจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่ เกิดขึ้น ในแบบที่ไม่อยากทำก็ต้องทำไม่อยากให้เป็นก็ต้องเป็นนะคะ เพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ การเปลี่ยนแปลงนี้การสูญเสียการได้เริ่มต้นใหม่การอะไรอย่างเงี้ยคือมันมาในจังหวะที่ชีวิตไม่เคยบอกว่าเราพร้อมอะค่ะทุกคนเนาะนะคะเพราะฉะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็เลยต้อง go with the flow นะคะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะ แล้วก็พยายามยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็พอว่า ทุกอย่างไม่จีรังนะคะ ก็ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนแบบสิ้นหวังกับเรื่องของความสัมพันธ์ แต่อยากจะบอกว่าอะไรที่มันแน่นอนมันมักจะเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่แน่นอนอยู่แล้ว แค่นั้นเองนะหน่องก็พยายามจะปลอบใจแล้วก็ใช้หลักพวกเนี้ยนะคะ ในการบอกตัวเองเหมือนกันเวลามีปัญหาเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นนะมีสิ่งเหล่านี้แหละเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นก็คือความจริงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นั่นเองนะคะ มันก็จะทำให้เราแบบว่าเออมีสติขึ้นมาได้แล้วก็ไม่สูญเสียการเป็นตัวเองหรือเสียใจหรือจมปักหรือแบบดิ่งดาวนานนะคะคือทุกคนเนาะเออเรามีหัวใจถูกไหมคะเราเกิดขึ้นมากันทุกคนคือเรามีหัวใจกันหมดเลยแต่ว่า เราจะใช้ emotional นานไม่ได้นะคะ เราต้องมี part ของการดึงตัวเองกลับมานะคะ นั่นก็คือการใช้สติแล้วก็มีสติแล้วก็เลิกฟูมฟายนะคะ มีอยู่แล้วนะคะ ความรู้สึกมีอยู่แล้วแต่ว่าคือชั่วโมงบินมันสูงด้วยค่ะ ก็เลยทำให้หลาย ๆ อย่างใช้สมองมากกว่าความรู้สึกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันคือคำแนะนำนะคะ ให้กับสิงห์ดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเจอกันใน TikTok ก็สามารถทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์กดแชร์กด subscribe สมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ Super Thanks หรือว่าการอุดหนุนดวงส่วนตัวนะคะ พบกันใหม่วิดีโอของกันนะคะ โชคดีค่ะสิงห์สวัสดีค่ะ